ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นไม่ได้ทำลายแค่ทรัพยากรธรรมชาติ แต่กำลังส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชน กองทุนสิ่งแวดล้อมจึงถูกจัดตั้งขึ้นตามพรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และดูแลรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติของประเทศ โดยให้การสนับสนุนงบประมาณด้านต่างๆสำหรับการดำเนินกิจกรรม เพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนค่ะ
สำหรับกองทุนสิ่งแวดล้อมนะครับก็เป็นมาตรการหนึ่งนะครับในการสร้างแรงจูงใจนะครับให้ทางหน่วยงานต่างๆนะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนที่รวมกลุ่มกัน หรือว่าเป็นทสม.องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านอยากจะทำอะไรในพื้นที่ชุมชนท่านในการอนุรักษ์รักษาดูแลเพิ่มพูนทรัพยากรธรรมชาติให้ดีขึ้น หรือดูแลสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาได้มายื่นคำขอนะครับเราก็จะมีกลไกในการตรวจสอบก่อนที่จะได้รับอนุมัติเนี่ยมันก็ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆต้องมีการเสนอเข้ามาในกองทุนเราก็จะมีการพิจารณาของคณะกรรมการกองทุนด้วยความโปร่งใสซึ่งสามารถตรวจสอบได้ครับปัจจุบันเราก็เดินไปแล้วประมาณ 1,955 โครงการนะครับที่เห็นชัดๆก็คือทางองค์กรปกครองท้องถิ่นที่เอาไปทำระบบบำบัดน้ำเสียหรือทางโครงการโรงงานกำจัดขยะล่าสุดนี่ก็คือโครงการของคณะกรรมการป่าชุมชนเขาสามารถเอาเงินกองทุนสิ่งแวดล้อมไปสนับสนุนในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็มีผลผลิตจากรายได้ที่เขาสามารถจะนำไปใช้ประโยชน์ได้พี่น้องประชาชนหรือว่าเจ้าของโครงการต่างๆที่อยากจะเข้ามาขอสนับสนุนเงินทุนสิ่งแวดล้อมเนี่ยอันนี้ก็เราก็มีช่องทางที่จะให้ติดต่อได้ก็คือทางของสำนักงานนโยบายและแผนเรานะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ onsite เรามีหมดนะครับอันนี้สามารถติดต่อประสานงานได้ซึ่งกองทุนสิ่งแวดล้อมก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสนับสนุนโครงการนี้ดีๆเกิดขึ้นโดยเฉพาะอยากจะให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับสามารถมีชีวิตที่เป็นสุขมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีรายได้จากการที่เข้ามาร่วมโครงการแล้วก็ในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมต่อไปครับ
สนับสนุนโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม